สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เรามาทำ Pick a Card นะคะ random ในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาองค์ใดนะคะอยากจะสื่อความหมายอยากจะสื่อสารอะไรมาถึงคุณนะคะที่ได้มาเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะหยิบไพ่ ว่าเป็นเทพเทวดาองค์ไหนก่อนเนาะ ดูกันนะคะ โอ้ วันนี้เป็นนะคะพลังงานนะของพระเทวฤาษีนะคะท่านราชครูหรือเป็นจิตของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะเห็นไพ่ไหมโอเคเป็นจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในทุกๆศาสตร์เลยนะคะดูเพราะว่าดูแบบ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายหน้าไพ่ยังไงเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือคนที่คอยปกปักรักษาเราคอยสอนเรานะในศาสตร์ทุกแขนงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าการทำงานหรือว่าอะไรก็ตามหรืออาจจะเป็นการดำรงชีวิตก็ตามนะคะที่แบบเชื่อว่ามีครูบาอาจารย์คอยสั่งสอนเรานะคะหรือชี้แนะแนวทางอะไรอย่างนี้นะโอเคแล้วสิ่งที่ท่านอยากจะบอกเราล่ะคะมีอะไรบ้างนะ พ่อปู่ฤาษี8เหรียญนะคะ8เหรียญนี้หมายถึงการทำงานเป็นการเงินนะคะเป็นไพ่ของการเงินนะท่านบอกว่าคุณนะ จะมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมากนะคะจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตเพราะการกระทำของคุณเองเพราะ การลงมือทำจริงๆนะคะไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆเห็นไหมคะอนาคตของคุณนะที่คุณวางแผนไว้เนี่ย คุณจะสามารถเดินไปตามนั้นได้นะอย่างที่คุณหวังแน่นอนเพราะคุณเป็นคนที่มองการไกลนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวเองนะโดยที่ไม่ต้องผ่านใครเลยคุณเป็นคนที่แบบมีความ เด็ดขาดชัดเจนในเรื่องของการตัดสินใจนะคะหน้าที่การงานของคุณนะคะจะมีความเจริญก้าวหน้ามากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่วาสนาดีการงานดีนะคะปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะที่คุณเจอมาแล้วเนี่ยนะคุณจะก้าวผ่านมันไปหรือว่าคุณจะเป็นคนที่พาครอบครัวของคุณนะคะก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะขอหนึ่งใบสุดท้ายค่ะท่านค่ะ ว้าวเด็ดนะคะ ดอดดี้เชื่อว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณนะคะของคนที่สูญเสียนะคะหรือคนที่จากไปแล้วเนี่ยเขายังอยู่ดูแลคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ท่านบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้หรือคนที่ตายไปแล้วอะไรเงี้ยเขายังอยู่นะคะแต่เป็นไปในเชิงที่ดีนะคะเพราะดอดดี้มองว่าอยู่เนี่ย เพื่อสะสางแก้ไขปัญหาเหมือนบางอย่างบางเรื่องมันยังไม่จบนะแต่ท่านบอกว่าขอให้คุณทำไปเถอะทำไปเรื่อยๆสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะแล้วคุณจะมั่งคั่งในอนาคตแน่นอนแผนชีวิตที่คุณวางไว้คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะ